โอ้ อมอุ้มพูนพูน สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของยักษ์ใหญ่ เจ้ายักษ์ส้มครับ อยู่กันกับ DEVELON DX360 LCA-7M ครับ 7M หรือว่า M7 อยู่กันกับ บออรลักษ์ ลุยงานขุดลอกแก่งน้ำต้อนขอนแก่นเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับ ที่หน้างานเขาก็รับแต่10ล้อนะครับ รับแต่10ล้อนะใครมาได้มาเลยครับที่ขอนแก่นนะครับแก่งน้ำต้อน รับแต่10ล้อนะ โอ้ แสงอาจจะไม่สวยนะครับเมื่อวานนี้ผมมาวันแรก ได้ถ่าย แต่ Cat 320 GX นะครับ ถ่ายได้2คลิป3คลิปนี่แหละฝนถล่มเลยครับฝนตกเลยเมื่อวานเนี้ย วันนี้เขาเอารถแทรกเตอร์แล้วก็รถเกรดนะครับมาปาดหน้าให้รถดำวิ่งนะครับ พอได้วิ่งงานกันนะครับคุณผู้ชม โอ้ บงกีไซบิ๊กเบิ้ม 2.32 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็อมละ3คิวนั่นแหละ เวลาเขาอมเต็มที่ก็3คิวนะครับ เกินมาก็ เมื่อวานมาก็ฝนตกครับไม่ได้งานผมก็ไม่ได้คลิปนะครับ ดีที่ว่า เสี่ยงอยู่ต่ออีกคืนนึงนะครับ กลัวมาแล้วเสียเที่ยวไม่ได้คลิปนะครับก็เลยอยู่ต่ออีกคืนนึง ดีครับไม่ได้เช่าโรงแรมครับพอดีว่าหจก.นามศรีรุ่งเรืองหรือว่าทีมงานสวเสมนะครับให้ไปนอนที่บ้านสวนนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป๋าเสมด้วยนะครับ ไปไหนนอกบ้านนี่ มันใหญ่อย่างกับรถ40 ตันนะครับค่อนข้างจะใหญ่ ก็จริงๆก็ น้ำหนักตัวเขาก็ ค่อนข้างที่จะ เป็นรถ40 ตันได้เลยนะครับ บ้านเราแปลกอย่างหนึ่งนะครับบ้านเราใช้เป็นรหัส360นะ แต่อยู่ที่ ญี่ปุ่นหรือว่าที่เกาหลี เขาจะใช้รหัสเป็น380นะครับ บ้านเรายังใช้360เท่ากันกับตัวดูซานอยู่นะครับ ก็เครื่องยนต์เขาก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ของดูซานนะครับ รหัสก็จะเป็นดูซาน DL08 นะครับก็ประมาณ 8,000 ซีซีโดยประมาณนะ เครื่องยนต์เขา ประมาณ 8,000 ซีซีนะครับตัวนี้จะอยู่ที่319แรงม้านะครับ319แรงม้า ที่ 1,800 รอบต่อนาทีครับ 1,800 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนบุ้งกีผมไปหาข้อมูลมาแบบละเอียดละเอียดเลยครับแบบไฟล์ PDF เลยครับโอ้ กล้องไม่ยอมโฟกัสนะ2.37 นะครับ 2.37 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ในใบสเปคหรือว่า PDF หรือว่าใบโบชัวนะครับ 2.37 ลูกบาศก์เมตรส่วนน้ำหนักปฏิบัติการของเขานะครับ ตัวนี้ เท่าที่หามาได้ก็จะอยู่ที่38 ตันกับอีก300 กิโลกรัมนะครับ พอดีว่าแตะโฟกัสไม่ได้ซะด้วย เขาเดินมาตรงนี้ครับ เขาจะเอาดินมา ดินที่แห้งๆหน่อยนึงนะครับ นี่เอามาใส่ ทำถนนทำทางนะครับให้รถดำเข้าไปวิ่งเอาดินจากข้างในมาได้ โชกุน380นะครับ ด้านนี้เองก็จะมี Caterpillar 323 GC นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ในอ่างนี้ก็ 12 คันหรือว่า 1 โหลนะครับ ของ บริษัทอรลักษ์นะครับ แม่งาน ขุดลอกแก่งน้ำต้อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 12 คันแหละ กระจายกันอยู่ในอ่างนี้นะครับ เทครับเท โอ้ เจ้ายักษ์ 40 ตันครับ ยืนหล่อมากเลยครับ ผมจะเรียกเขาว่าเจ้ายักษ์ 40 ตันก็แล้วกันนะครับ มัน 38 ตันกว่าเลย โอเคครับ เดี๋ยว part นี้ผมจัดให้คุณผู้ชมได้ชมกันคร่าวๆ พอหอมปากหอมคอไปก่อน 8 นาทีก็แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า DEVELON DX360 LCA -7M หรือว่า M7 รอเขาตักดินใส่รถดำอีกก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมนี่เขาก็ น่าจะเตรียมมาตักแล้วมั้งนี่ 323 GC ก็กำลังจะ แต่งทางให้ รถดำเขาไปเอาดินครับ นี่เดินบดอัดครับ